ช่วงที่สองครับของคิวทอง ออนทีวี โดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับเป็นเล่าขานตำนานคิวครับแต่ว่าวันนี้นะครับคุณศักดารัตนสุบรรณครับอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งไทยจะมาพูดถึงความสำเร็จของการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลก
อ่าครับ
นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับและโดยเฉพาะไปปีนี้ด้วย
อืมอืม
นะครับ รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อ่ามุมมองว่าเป็นยังไงในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับตอนนี้คุณศักดารัตนสุบรรณอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณบีพี่
ครับสวัสดีครับพี่ดาครับก็
ครับ
ครับ
วันนี้ครับคงให้พี่ดาพูดถึงครับสภาพรวมของการเป็นเจ้าภาพจัดเกมการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลกที่เมืองไทยที่ผ่านมาครับดูแล้วเป็นไงครับแล้วก็ที่สำคัญเห็นว่าปีนี้เนี่ยนักกีฬาไทยประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
คือคือต้องบอกงี้ก่อนนะว่าหกแดงชิงแชมป์โลกปีนี้เนี่ย
ครับ
เรามีนักกีฬาไอ้ top top ของโลกเนี่ยตัวดีๆหลายคนเลยเขา เขาเขาติดปัญหาไม่ได้มา
ครับ
ครับ
อย่างเช่นดิงจุนฮุยก็ดี มาร์คเซลบี้ก็ดีแล้วนีลโรบินสันอะไรช้ำพวกเนี้ยมือเจ๋งๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ปีนี้เราต้องยอมรับว่าอ่อนไปนิดหนึ่ง
อืมครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเราจัดมาปีนี้เป็นปีที่หก แล้วเราก็ ประสบความสำเร็จพอสมควรนะเพราะว่านักกีฬาไทยตอนนี้เนี่ยเข้าสู่รอบสิบหกคน ไปแล้วนะครับสิบหกคนไปแล้วสองรายก็คือนพพลแสงคำ
ครับ
ที่เอาชนะ นพพลแสงคำ เมื่อกี้นี้ก็ ชนะมาแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็กิษณัทกิษณัทนั้นชนะลิกกี้วอร์เดน
ครับ
นพพลแสงคำก็ชนะแมทธิวสตีเวน
นั่นใน
ครับ
เข้ารอบสิบหกคน
รอบสิบหกคนนะ
ครับ
เสียดายที่สองไปแพ้
พูดครับ อืม
จดบิงแฮมครับเลย
ครับผม
แพ้สี่ต่อหกก็เลย
ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้ามาแต่อย่างไรก็ตามยัง เรารอบนี้เราหวังว่าจะมีนักกีฬาไทยเราเนี่ยเข้าสู่ รอบสิบหกคนเนี่ยอย่างน้อยก็ จากหกคนเนี่ยเราหวังไว้สามคน
ครับ
ก็ คงจะเป็นไปตามเป้าอ่ะเพราะว่าเล็งไว้คนหนึ่งแล้วเห็นว่าโอกาสเข้ารอบสูงก็คือเอฟนครนายก
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ก็ค่อนข้างจะแน่นอนเพราะเจอคนตัวอ่อนหน่อย แต่อย่างไรก็ตามในแสงโสมปีนี้เอ่อ เอ่อถึงแม้ว่า มือดีๆนั้นจะไม่ได้มานะแต่ปีหน้านั้นเขาอยากจะเปลี่ยนสถานที่
อืม ครับ
อยากจะไปจัดที่ที่พัทยา
อืม ครับ
อืม
นะคือแสงโสมเนี่ยเขาจะสนับสนุนต่อแต่ว่าขอย้ายสถานเพื่อที่เขาจะได้เอ่อเอาเอาเอาไอ้ไอ้รายการเนี่ยไปแข่งขันที่ชายหาดพัทยาทำให้การท่องเที่ยวนั้นบูมขึ้น
อืม ครับ
ครับ
อืมครับ
นะอันนี้เป็นจุดประสงค์ของของสปอนเซอร์เขา
อืม อืม อันนี้น่าสนใจ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าค่าใช้จ่ายมันมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเนี่ยทางสมาคมเขาก็อาจจะเลือกใช้ที่เดิม
อืม
อืมครับ
ใช้ที่มนเทียนเนี่ยเพราะว่านักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยเขาชิงสถานที่แล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องดูเหตุการณ์ข้างหน้าอีกที
ครับผม
ครับ
ครับ
พูดถึงฟอร์มของสองนักสอยคิวที่ไม่เคยเล่นรายการนี้สองคนก็คือนุกสากลกับไฟนครนายกหน่อยครับ
อ่าคือเด็กสองคนนี้เนี่ยเรา ปูทางไว้เลยนะ
ครับ
สองคนเนี่ยคือตัวแทนทีมชาติไทยที่จะไปชิงแชมป์โลกชิงแชมป์สมัครเล่นโลกที่อินเดีย
อืม อืม
ครับ
ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
เพื่อที่เราหวังว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นแชมป์สมัครเล่นโลก
อืม
แล้วก็ได้โควต้าไปเล่นอาชีพที่อังกฤษ
อืม
ครับ
ครับ
นะอันนี้เราหวังไว้ทั้งเพราะทั้งไฟกับ นุก
นุก
สากลเนี่ยมีโอกาสทั้งคู่เลยดูแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อนั้นพอกัน อิสนัทอาจจะ ได้เปรียบนุกที่ว่า อายุนั้น มากกว่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแต่ว่า
ครับ
จะไฟนี่ยังอายุแค่สิบเก้าไอ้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 ความ ไอ้
สุขุมรอบคอบ
โลดโผนยังมีมากกว่าแต่กิษณัฐเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขา
ครับ
ครับใช่ใช่
ครับ
คุมเกมดีกว่า
ครับ
เนี่ยไปไปมีโอกาสทั้งคู่เลยเด็กสองคนเนี่ยถ้าพลาดจากแชมป์โลก
อืม
เราก็จะสนับสนุนให้ไปเอาแชมป์เอเชีย
ครับ
อืมครับ
เพื่อที่จะเอาโควต้าเนี่ยไปเล่นที่ที่อังกฤษให้ได้
คือตอนนี้
เพราะถ้า
จากจากตรงนี้จะผลักดันสองคนนี้เลยฮะครับ
เพราะถ้าไปเล่นไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เอเชียนทัวร์เนี่ยมันยาก
ครับโอ้ใช่
ครับ
เราใช้วิธีนี้จะง่ายกว่า
ครับ
ครับ
อืมเอเชียนทัวร์นี่ต้องยอมรับว่ายากจริง
อืม
ยากยากมาก
ๆอืม ครับผม แล้วดูแล้วปีนี้ เสียงตอบรับครับคุณศักดาที่ได้คุยกับผู้ชมหรือว่ายังไงเป็นยังไงบ้างฮะ
คือผู้ชมเนี่ยนะปีนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีนักกีฬาไทยเยอะเวลาถ่ายทอดอย่างวันเนี้ยสังเกตชัดเจนนะว่านพพลแสงคำนะเล่นกับแมทธิวสตีเว่นเนี่ย
ครับ
เป็นโต๊ะที่ถ่ายทอดสดแต่ว่าคนดูเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะว่ามันมี
อืม
อืม
แข่งพร้อมกับต๋อง
ต๋อง
ครับ
ต๋องกับจวดบิงแฮมเนี่ยก็ดูไม่ออกว่าใครแพ้ชนะ
<laughs> ครับ อ่า
แล้วก็อีกคู่ริกกี้วอร์เดนกับ
อืม
นกสากล
ครับ
ครับ
คนก็กระจายกันไปดูตามโต๊ะ
แห่ไปดูนั่นครับ
อ่าครับ
ต่างๆโต๊ะถ่ายทอดเราก็เลยมีมีคนดูน้อยอันนี้ก็ก็ก็
อืม
อย่างไรก็ตามรวมๆแล้วเนี่ย สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะได้รับความสนใจจาก คนดูเนี่ยทุกปี
ครับ
ครับ
นะปีนี้ถึงแม้ว่าจะขาดตัวดีๆไปแต่ก็
อืม
รอบที่นักกีฬาไทยอย่างต๋องอย่างอะไรแข่งเนี่ยก็คนดูนั้นก็หนาตาพอสมควร
ครับ
อันนี้ก็
อืมครับ
ก็ก็ก็เป็นที่น่ายินดีแหละ
ครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
ครับวันนี้ไงก็ต้องขอขอบคุณครับทางพี่ดามากครับสำหรับข้อมูลครับในวันนี้ครับ
ครับ
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ผมสวัสดีครับอ่าแล้วครับเดี๋ยวคุณศักดาภาคต่อต่อเนื่องเลยนะ
อ่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมผมผมเห็น
อืม ครับ
อันหนึ่งที่อยากเชียร์ คือควรเปลี่ยน location จากมณฑลริเวอร์ไซด์ไปพัทยาเห็นด้วย
อืมอืม ครับ
เนื่องจากว่านักกีฬาเนี่ยลงจากสนามบินสุวรรณภูมิมันสามารถหันไปหันไปได้เลย
ก็ไปนู่นเลย อืม
นะครับแล้วก็ เดินทางก็ไม่ไกลเกินไป
อืม
และที่สำคัญโอเคมันเป็นการช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวแต่ปัญหาอยู่ที่ทางสมาคมห่วงก็คืองบประมาณมันจะบานปลาย
อืม ครับ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยคือถ้าเราห่วงเรื่องของงบประมาณเราก็ควรจะหามือเขาเรียกอะไรมือการตลาด
อืม อืม
คุณบีรู้ไหม
ครับ
หาการตลาดเนี่ยไปคุยกับทางพัทยาเขาเมืองพัทยาเขามีงบ
ครับ อืมอืม
นะครับเขาเขาไม่ได้ใช้งบของอบตอบจไง
ถูกต้องครับเป็นงบของเมือง
เขาเขาเป็นเขาเป็นงบเมืองคือพัทยาเนี่ยเป็นเมืองการปกครองพิเศษ
อืม ครับ
คล้ายๆกับมาเก๊าอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือไม่ได้ขึ้นเอกราชเขาก็จะมีงบส่วนเขาเนี่ย
ถูกต้อง
ผมก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยคือ คุณสนธยาคุณปลื้มก็ตามคุณวิทยาคุณปลื้มแล้วก็รวมถึงคุณอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยสามพี่น้องเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะโปรโมทนะ
ใช่ครับ
ถ้าได้รายการดีๆอย่างเงี้ยเข้าไปเล่นนะ
อืมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือสถานที่ตรงนั้นเนี่ย ยังเอ่อเป็นเป็นของแสงโสมด้วยนะซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของงบประมาณผมคิดว่า
อืม ครับ
ปัญหาน่าจะไม่มี
อ่า
มาประเด็นนี้แล้วแล้วเมืองพัทยาก็ต้องการอยู่แล้วนะดีครับไปแถวนั้นพวกเยอะดี
ครับ ตอนนั้นมีอิมพีเรียลไหม โรงแรมอิมพีเรียล
<laughs> ทำไมนะใช่นะแต่ว่าน่าน่าจะไม่ได้จัดที่นั่นอืมไม่น่าน่าจะไม่ใช่ที่นั่นแน่นอนนะฮะ
นะ <laughs>
ไปที่นั่นไม่ค่อยดี
ครับ
<laughs> พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอาจารย์ต่ายครับ